สวัสดีเด้อค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกับ Susy Porrelli Channel เด้อค่ะมื้อนี้จะมาชวนเพื่อนๆกิน ขนมค่ะนี่ค่ะ ขนม ร้อนๆเลยค่ะ ก็จะมีขนมนี่เด้อค่ะ ขนม มันห้านรทีค่ะเพื่อนขนมมันหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็นี่ ขนมเปี๊ยะค่ะเพื่อนแล้วก็ขนมปังเนาะค่ะเพื่อนนี่ อยากกินอีกแล้ว <laughs> มาเด้อค่ะเพื่อนมากินด้วยกัน จะกินสิ่งใดดีนี่ ขอใส่มือนี่แหละค่ะเพื่อน นี่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สูทำเองเด้อค่ะเพื่อนนี่ เหนียวนุ่มมากๆเลยค่ะเพื่อน อุ้ยอร่อย ซื้อมันห้านรทีมาเด้อค่ะเพื่อน บางคนก็เอิ้นมันสำปะหลัง มันสำปะหลังกับมันห้านรทีมันแตกต่างกันเด้อค่ะเพื่อน มันก็เป็นตระกูลเดียวกันนะคะแต่ว่าเนื้อเขาคนละอย่างกัน อันนี้ สูเอามานึ่งเนาะค่ะเนาะ เอามา นึ่งแล้วก็เอามาคลุกกับบักพร้าวอร่อยดีค่ะ อร่อย สูเป็นคนชอบกินของหวานเด้อค่ะเพื่อน กินได้ตลอดค่ะ เนื้อข้าวเหนียวหนุบหนับหนุบหนับอร่อยดีอ่ะ อันเนี้ยสูเคยเฮ็ดสูตรไว้ด้วยอยู่ คลิปเก่าๆอะค่ะเพื่อนสูเคยเฮ็ดสูตรไว้อยู่ค่ะเพื่อนลองเข้าไปเบิ่งเด้อ เฮ็ดง่ายมากๆแล้วรสชาติออกมาอร่อยพอดีเลยค่ะเพื่อน เฮาอยู่ต่างแดนเนาะค่ะเนาะ อันใดพอเฮ็ดกินได้เฮาก็เฮ็ดกินค่ะเพื่อน อุ้ย ฮ้อนๆ อยู่เลย <laughs> สูเอาไป warm up เมื่อกี้นี่ สูใส่ไมโครเวฟอุ่นเอา กินพอให้หายหิวหายอยากนี่ล่ะค่ะเพื่อน กินให้มันแซ่บ มันหากินยากเนาะค่ะเนาะ อยู่เนี่ย บ่ผิดหวังอีหลีค่ะเพื่อน มันอร่อยอะ มาค่ะเพื่อนเนี่ย หอมเทียนค่ะเพื่อนเนี่ย กลิ่นเทียนนี่หอมเลย กินอันใดดีค่ะเพื่อน เอาอันนี้ก่อนเนาะ เพื่อนเบิ่ง อุ้ย อร่อย หอมเทียน ไข่แดงค่ะเพื่อน ใส่ถั่วเหลืองด้วยค่ะเพื่อน ใส่ไข่ยั่วๆ เลยอะ ไข่เค็มอะ ใส่ไข่แดงเค็มอะ มันจะออกเค็มๆ มันๆ นิดๆ อร่อยอร่อยค่ะเพื่อน อุ้ย <laughs> อร่อย หยุดบ่ได้อีกแล้ว เพื่อน เพื่อนเบิ่ง น่าอร่อยที่สุดเลยอะ เพื่อน กินขนมเทียนนี่ มันต้องมี tea กับ coffee นำเด้ค่ะเพื่อน บ่ได้เตรียมเลยเนี่ย เสียดาย มาเบิ่งขนมปังอันนี้เนาะค่ะเพื่อน เพื่อนๆ เบิ่ง อันนี้บ่ได้เฮ็ดเองเด้อค่ะเพื่อน หมู่ให้มา หมู่เพิ่นเฮ็ดหลายแล้วเพิ่นก็เลยแบ่งมาให้ ให้มากิน เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนว่ามันเป็นอิหยัง ใส่สังขยาชาไทยอะค่ะเพื่อน เขาเนี่ย รสชาติเป็นชาไทยเลยเนี่ย อร่อยไปอีกแบบค่ะเพื่อน อ้วนกับข้าวเหนียวเด้อค่ะเพื่อน <laughs> อิ่มแล้วค่ะเพื่อน อีกคำหนึ่งเอาไปกินยามหิวอีกเนาะค่ะเพื่อน <laughs> กินเบิดตอนนี้สูหายใจบ่ออกแท้ๆ เลยค่ะเพื่อน เดี๋ยวจักหน่อยก็จะพาเพื่อนๆ ไปชมผักเนาะค่ะเนาะ ผักที่สูเพาะไว้ สูเอาไว้อยู่หน้าต่างค่ะเพื่อน โอ้ย เมื่อใดสูจะได้เอาออกสักเทื่อ สูยังบ่ทันได้ขยายเขาเลยอะ เราจะพาไปชมเนาะค่ะเนาะ ว่าสูเอาเพาะอิหยังแหน่ แล้วก็เอาไว้แบบใดแหน่เนาะค่ะเนาะ ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปวิดีโอนี้เนาะค่ะเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ให้สุแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สุเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สุกะสวัสดีค่ะ